สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่ 1 ซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่ 3 นั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่ 4 จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคามและการโจมตี ส่วนในบทที่ 5 นั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการตรวจจับและป้องกัน Malware ด้วยการใช้โปรแกรม Antivirus ในยุคดิจิทัลที่ภัยคุกคามทางคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การใช้โปรแกรมป้องกันไวรัส Antivirus ถือเป็นวิธีที่สำคัญในการรักษาความปลอดภัยของระบบคอมพิวเตอร์ โปรแกรมเหล่านี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อต่อสู้กับ Malware ชนิดใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นทุกวัน เริ่มจากการทำงานพื้นฐานของ Antivirus ครับ โปรแกรม Antivirus ทำงาน โดยการเปรียบเทียบแอปพลิเคชัน และไฟล์ต่างๆ ในเครื่องของเรากับฐานข้อมูล Malware ที่รู้จักอยู่แล้ว ถ้าพบว่ามีการตรงกันระหว่างไฟล์ในเครื่องกับลายเซ็นของ Malware ที่มีอยู่ โปรแกรมจะทำการแจ้งเตือนและกำจัดภัยคุกคามออกจากระบบทันที ลองนึกภาพว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณมีการติดตั้งไฟล์ที่แฝงด้วยไวรัสแต่คุณไม่ทราบโปรแกรม Antivirus จะทำการตรวจสอบไฟล์เหล่านั้นอย่างต่อเนื่อง และถ้าพบว่ามีไฟล์ที่เข้าข่ายเป็น Malware โปรแกรมจะทำการลบหรือแยกไฟล์นั้นออกจากระบบทันที เพื่อป้องกันไม่ให้มันก่อความเสียหายต่อข้อมูลของคุณ ต่อมาเราจะพูดถึง Antivirus Static Detection ครับ นี่เป็นการตรวจจับที่ง่ายที่สุด โดยการตรวจจับแบบนี้จะอิงตามลายเซ็น Signature ของ Malware ซึ่งกำหนดไว้ล่วงหน้าในฐานข้อมูล โปรแกรม Antivirus จะทำการจับคู่ลายเซ็นเหล่านี้กับไฟล์ที่อยู่ในระบบปฏิบัติการ ถ้าพบว่ามีลายเซ็นตรงกับ Malware โปรแกรมจะระบุว่าไฟล์นั้นเป็นอันตราย อย่างไรก็ตามการตรวจจับแบบนี้จะมีประสิทธิภาพในการตรวจจับ Malware ที่มีการระบุลายเซ็นไว้แล้ว แต่สำหรับ Malware ชนิดใหม่ๆ ที่ยังไม่มีลายเซ็นโปรแกรม Antivirus จะต้องใช้วิธีการอื่นๆ เช่นการตรวจจับแบบ Dynamic Antivirus Dynamic Detection เป็นวิธีการตรวจจับที่ซับซ้อนมากขึ้น วิธีการนี้เน้นไปที่การตรวจสอบพฤติกรรมของไฟล์ในขณะที่ไฟล์นั้นทำงาน Runtime โปรแกรมจะใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การตรวจสอบ การเรียกใช้ API ของระบบปฏิบัติการ หรือการใช้สภาพแวดล้อมเสมือน Sandbox เพื่อรันไฟล์ที่น่าสงสัย โดยไม่ทำให้ระบบจริงของเราเสี่ยงต่อการถูกโจมตี การใช้ Sandbox เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์มากครับ เพราะมันสร้างพื้นที่เสมือนสำหรับรันไฟล์ที่อาจ เป็นอันตราย ทำให้เราสามารถตรวจสอบว่าซอฟต์แวร์นั้นทำงานอย่างไร โดยไม่ต้องเสี่ยงให้ระบบจริงของเราถูกทำลาย สมมุติว่าคุณดาวน์โหลดโปรแกรมที่ดูเหมือน ไม่มีอันตรายแต่เมื่อโปรแกรม เริ่มทำงาน Antivirus จะตรวจสอบพฤติกรรมของโปรแกรมนั้นทันทีถ้าพบว่ามันพยายามเข้าถึงไฟล์ระบบสำคัญ หรือพยายามแก้ไขการตั้งค่าโดยไม่ได้รับอนุญาต โปรแกรมจะส่งสัญญาณเตือน และหยุดการทำงานของซอฟต์แวร์นั้นก่อนที่มันจะสร้างความเสียหาย สำหรับการตรวจจับที่ทันสมัยที่สุดคือการใช้ Heuristic Behavior Detection โปรแกรม Antivirus สมัยใหม่มักใช้เทคนิคนี้เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมของซอฟต์แวร์ที่อาจ เป็นอันตราย โดยใช้กฎที่กำหนดไว้ละวงหน้าวิธีการนี้จะไม่อิงจากลายเซ็นของ Malware ที่รู้จักเพียงอย่างเดียว แต่มันจะวิเคราะห์พฤติกรรมของไฟล์ที่อาจแสดงถึงการเป็น Malware เช่น การเข้าถึงข้อมูลสำคัญโดยไม่ได้รับอนุญาต สมมุติว่ามีไฟล์ที่พยายามเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าความปลอดภัยในเครื่องของคุณ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติ โปรแกรม Antivirus ที่ใช้ Heuristic Detection จะตรวจจับพฤติกรรมนี้ และระบุว่าไฟล์นั้นเป็น Malware แม้ว่ามันจะไม่มีลายเซ็นในฐานข้อมูลของไวรัสที่รู้จักก็ตาม ในวันนี้เราได้เรียนรู้ถึงวิธีการทำงานของโปรแกรม Antivirus ในการป้องกัน Malware โปรแกรม Antivirus ใช้หลายเทคนิค ในการตรวจจับ Malware ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบลายเซ็นของ Malware การตรวจสอบพฤติกรรมของไฟล์ในขณะทำงาน หรือการวิเคราะห์พฤติกรรมที่น่าสงสัย โปรแกรมเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการป้องกันระบบคอมพิวเตอร์ของเราให้ปลอดภัยจากการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกก่อเมื่อ สิ่งสำคัญที่เราควรทำคือการใช้โปรแกรม Antivirus ที่มีการอัปเดตฐานข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ และระมัดระวังในการดาวน์โหลดไฟล์จากแหล่งที่ไม่รู้จักเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบของเราตกเป็นเหยื่อของ Malware ครับ
ครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลายในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิดข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียนหรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้นก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษา และผู้สนใจเข้ารับฟังทุกท่านครับขอบคุณครับ